นิววงศกรห่างไม่ถึงอาทิตย์บ่นหานาวเผยความคิดถึงกำลังทำงาน เพิ่งเดินทางกลับมาเมืองไทยได้ไม่ถึงอาทิตย์ นิววงศกรปรมัตถากรถึงกับบ่นคิดถึงแฟนสาวนาว ทิสานาถสอนศึกที่บินไปเรียนต่อไกลถึงประเทศออสเตรียแล้ว แถมวันเกิดของหวานใจปีนี้ก็ไม่ได้อยู่เป่าเค้กด้วยกัน แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเมื่อสมัยนี้คือยุคโซเชียลนิวจึงวิดีโอคอลหาแฟนสาวที่อยู่คนละทวีป อวยพรวันเกิด พร้อมทำคลิปวิดีโอมาเซอร์ไพรส์ทั้งยังเขียนแคปชั่นให้คนโสดได้อิจฉากันว่าความคิดถึงกำลังทำงาน มันทำหน้าที่ของมันได้ดีมากเลย คิดถึงทุกลมหายใจมันเป็นยังไง เพิ่งเข้าใจก็วันนี้แหละ ขอให้การเดินทางของหนูไปถึงเป้าหมายที่คาดหวังเอาไว้เร็วๆ ทุกอย่างกำลังเดินทางไปตามที่มันควรจะเป็น มีความสุขกับทางที่หนูเลือกเดิน นิวคอยดูและพร้อมสนับสนุนทุกสิ่งที่หนูเลือกเสมอนะ น่าเสียดายที่วันเกิดปีนี้นิวไม่ได้อยู่ด้วย Happy Birthday นะดุกดิก ดูแลสุขภาพดีๆ กินของดีๆ กินวิตามินด้วย อย่าประหยัดจนเสียสุขภาพเด้อ และก็พยายามกินผักบ้างนะ ตั้งใจเรียนขอให้ได้ทำสิ่งที่ชอบ แต่อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปเราเกิดมาเป็นตัวเราเอง ไม่ได้เกิดมาเป็นตัวอย่างให้ใคร เป็นตัวเราดีที่สุดแล้ว คนอื่นจะไม่เข้าใจเราก็ไม่เป็นไร แค่ครอบครัวเพื่อนๆคนที่เรารัก และคนที่รักเราเข้าใจก็พอ รักตัวเองให้มากๆ รักษาความเป็นตัวเองเอาไว้ เพราะว่ามันน่ารักมากๆแล้วก็อย่าหยุดเต้นรักหนูนะ รู้ว่าอยู่ได้แต่ก็เป็นห่วงอยู่ดีจุ๊บ